สวัสดีครับชาว Gray Zone Warfare ทุกท่านครับ วันนี้นะครับผมจะพาไปเจาะลึกระบบใหม่ใน patch 0.3 ของ Gray Zone Warfare นะครับนั่นก็คือ Mortar หรือชื่อไทยคือปืนครกนั่นเองครับปืนครกนะครับก็คืออาวุธยิงระเบิดที่สามารถยิงข้ามสิ่งกีดขวาง ไปตกใส่ศัตรูในระยะไกลได้ โดยใช้วิธีโค้งสูงมาก มันไม่ได้ยิงแบบตรงๆนะครับเหมือนปืนทั่วไป แต่มันยิงพุ่งขึ้นฟ้าแล้วตกใส่หัวแบบแม่นๆเหมาะมากนะครับกับการโจมตีพวกที่แอบหลังกำแพงหรืออยู่ในหลุม ในสนามรบจริงปืนครกถือว่าเป็นตัวสนับสนุนที่โคตรสำคัญเลยครับ ยิงได้เร็วเคลื่อนที่ง่าย และทำลายล้างได้ดี วันนี้นะครับผมจะพาไปดูว่า Mortar ทำงานยังไง ใช้ยังไง และน่าสนใจแค่ไหนไปดูกันเลยครับ โดย patch 0.3 นี้นะครับมีระบบให้เราขอปืนสนับสนุนจากฐานเพื่อยิงถล่มศัตรูจากระยะไกล โดยกระสุนนะครับหาซื้อได้จาก NPC กันนี่นะครับต้องปลดล็อกเลเวลก่อนนะครับกระสุนระยะใกล้จะอยู่ที่ราคา 6,500 นะครับระยะกลางจะอยู่ที่ 13,000 นะครับส่วนระยะไกลนะครับยังไม่มีข้อมูลแน่ชัดว่าหาจากไหนได้ หายากมากครับอาจจะสุ่ม drop ตามกล่อง หรือพ่อค้าตลาดมืด ถ้าใครเจอถือว่าโชคดีมากครับนี่ก็จะเป็นกระสุนระยะวิถีไกลนะครับกระสุนระยะไกลนี้พอดีผมได้จาก Twitch Drop นะครับใครที่ยังไม่ได้รับ Twitch Drop หรือว่าเข้าร่วมกิจกรรมลองเข้าไปดูนะครับวิธีการใช้ก็ง่ายๆนะครับเมื่อเรามีกระสุนแล้วไม่จำเป็นต้องพกติดตัวนะครับเอาไว้ที่คลังเก็บของของเราได้เลยแบบนี้นะครับจากนั้นกด Tab นะครับไปที่แผนที่แล้วก็ไปเลือกที่ Mortar นะครับจะสังเกตเห็นว่าจะมีวงอยู่ 3 วงนะครับนั่นก็คือระยะในการยิง วงแรกนะครับก็คือระยะใกล้วงตรงกลางก็คือระยะกลางส่วนวงสุดท้ายก็คือระยะไกลสุดนะครับโดยกระสุนระยะใกล้จะยิงได้แค่เฉพาะโซนวงกลมด้านในเท่านั้นครับกระสุนระยะกลางก็จะยิงได้วงกลมตรงกลางและด้านใน ส่วนกระสุนระยะไกลจะครอบคลุมพื้นที่วงกลมทั้ง 3 วงเลยครับวิธีการขอสนับสนุนปืนครกก็ง่ายๆนะครับก็ไปที่แผนที่นะครับเลือกในแถบหัวข้อ Mortar จากนั้นเราคลิกขวาตรงพิกัดที่เราต้องการจะยิงนะครับจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีคำสั่งขึ้นมา Mortar Support ตรงนี้ก็คือกระสุนที่เรามีนะครับผมมีระดับใกล้ก็คือ 1 มีระดับกลาง 6 แล้วก็มีระดับไกล 1 มันจะขึ้นเป็นสีขาวนะครับถ้าตัวไหนที่สามารถใช้งานได้ ตัวนี้เป็นระยะไกลก็จะสามารถใช้ได้แค่ระยะไกลเท่านั้นนะครับถ้าเป็นระยะกลางเราก็จะใช้ได้ทั้งระยะกลางและระยะไกลส่วนระยะใกล้ก็จะสามารถใช้ได้ทุกอันเลยนะครับโอเค เดี๋ยวเราจะไปทดสอบยิงกันดูนะครับว่ามันจะเป็นแบบไหน เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับโดยใช้กระสุนของผมจริงๆนะครับถือว่าเป็นการแนะนำแล้วกันยอมเสียสละ โอเคพร้อมแล้วเราไปกันเลย โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปถล่มฐานศัตรูแล้วก็ไปยึดที่มั่นตรงนี้นะครับเป็นฐานอีเกิลตอนนี้ยังไม่มีใครยึดแต่จะมี AI บอทของกลุ่มชาวบ้านอยู่ครับโอเคเดี๋ยวเราวิ่งไปกันเลย ระหว่างทางบรรยากาศฟินมากครับ ฝนกำลังตก เวลาตกแล้วจะมีน้ำขังตามทุ่งนาตามพื้นแบบนี้นะครับ สมจริงมาก โอเคครับ ตอนนี้เรามาถึงฐาน ที่มั่นที่มีศัตรู AI อยู่ครับ ตอนนี้มันยังเป็นพื้นที่ของศัตรูอยู่ เราต้องทำการยึดธงนะครับ เดี๋ยวเราจะเรียกปืนคกมายิงถล่มตรงกลางนะครับ ไปที่กดแท็บเลือก Mortar นะครับ เดี๋ยวเราจะเลือกเป็นกระสุนวิถีใกล้นะครับ เพราะยังอยู่ในระยะใกล้อยู่ จะได้ประหยัดกระสุนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรากดเลือกเลย กดยืนยันครับ
Solid copy. Rounds on the way shortly.
ประมาณ 30 วินาทีครับ เหลืออีก 15 วินาทีนะครับ ปืนครกที่ฐานกำลังยิงมานะครับ อาจจะใช้เวลาเดินทาง ประมาณหนึ่ง เรียบร้อย
Be advised, friendlies in your AO. Watch your fire.
โอเคครับ ตอนนี้มีเพื่อนมาช่วยแล้ว เดี๋ยวเราจะทำการยึดธงโดยการกดที่คอมพิวเตอร์นี้นะครับ
All call signs, we've taken control of Eagle.
เรียบร้อยครับตอนนี้ธงเราก็จะขึ้นแล้ว จะมี NPC AI ของเรามาช่วยกันฐานนะครับ สามารถเอาไปใช้ยิงถล่มฐานศัตรูหรือคอยสนับสนุนเพื่อนเพื่อเข้ายึดป้อมต่างๆ หรือยิงขู่ได้ครับ แต่ควรใช้งานยามจำเป็นเท่านั้น เพราะราคากระสุนค่อนข้างแพงมากครับ และนี่ก็คือหนึ่งในระบบที่เปลี่ยนแนวทางการเล่นแบบทีมเวิร์กให้สนุกยิ่งขึ้นนะครับใน Gray Zone Warfare Wind of War สุดท้ายนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
Eyes on two.
144, 135, light that fucker up! Cover me! Hang it! Fire! Shit!
Finally. What took you so long?